ตอนนี้เรามาถึง โบสถ์ของวัดศรีบึงบูรพ์นะคะ เป็นวัดที่สวยมาก บรรยากาศหอระฆังก็เป็นแบบ หินศิลาแลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูที่หอระฆัง แต่ตอนนี้เราจะอยู่ที่ โบสถ์ก่อน อืม